อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knights ทู นะครับ อ่าผม Luckybear นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องดันวิวัฒนาการนะครับอ่าเริ่มกันดันทองเลยครับผม ดันเจี้ยนทองเนี่ยเราจบเลเวลสิบได้เลยครับ ได้เงินสูงสุด อ่าอันนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่สายังอัพตัวละครเขียวยังไม่ครบ อันนี้หมีแนะนำว่าให้ไปลงดันเลเวลหกก่อนนะครับ ตัวเขียวที่ควรจะอัพก็คือเอียนครับผมกับพี่กิวพี่ดำอะครับ จะช่วยทำให้เลเวลห้าสิบเพราะว่าตัวละครเขียวสองตัวนี้เป็นตัวที่เราต้องใช้ยาวมากครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนส่วนใหญ่เลเวลห้าสิบกันหมดแล้วตัวเขียว อ่าลงระดับเลเวลสิบนะครับ ก็จะได้เศษแดงสี่สิบนะครับ ซึ่งคุ้มมาก อ่าต่อไปเรามาดู ดันยา elixir นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดคุ้มๆเนี่ยแนะนำให้ไปลงระดับขั้นแปดครับผม เพราะว่าเราจะได้ยาเนี่ย elixir สูงเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบห้าอัน แล้วก็ยาสีเขียวสองร้อยกว่าอัน ซึ่งทำให้เราเนี่ยอัพตัวละครได้คุ้มค่ามาก มากกว่าที่เราจะไปลงระดับขั้นสิบครับผม เพราะว่าระดับสิบจะได้ขั้นสูงแค่ประมาณสี่ร้อย อ่าเรามาดูในส่วนของดันรูนนะครับ รูนเนี่ยครับมันจะมีอยู่สามระดับคือรูนขาวรูนเขียวรูนฟ้า ถ้าเลเวลหนึ่งถึงสี่เนี่ยเราจะใช้รูนขาวอัพ เฉลี่ยทุกขั้นให้ให้เต็มก่อน แล้วพอระดับสี่ถึงระดับระดับแปดเนี่ย เราจะใช้เป็นรูนเขียว แล้วก็ระดับเก้าระดับสิบเราจะใช้เป็นรูนฟ้า เพื่อนๆลองดูรูนเราเนี่ยครับว่าตอนนี้เราถึงระดับเลเวลไหนแล้วให้เราพยายามลงให้ให้ให้มันโอเคให้ถ้วนๆก่อนครับ โดยที่ผมแนะนำคือเอาระดับหนึ่งถึงสี่ก็คือรูนขาวธรรมดาให้ครบก่อน อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเราลงระดับแปดเนี่ยเราจะได้รูนเขียวกับรูนฟ้าซึ่งได้เยอะมาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยรูนขาวยังน้อยอยู่ ผมแนะนำ อ่าแนะนำนะครับ ให้ลงระดับห้าก่อนครับ แล้วให้ไก่เกลี่ยรูนให้เป็นเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่ก่อน แล้วเสร็จแล้วเราค่อยไปลงระดับแปดครับ ระดับแปดเนี่ยจะได้รูนเขียวให้ไปอัพรูนครับผมเลเวลสี่ถึงเลเวลแปด แล้วพอเราเฉลี่ยรูนแบบพี่หมีเนี่ยพอเลเวลแปดถึงเลเวลสิบหมด ก็ให้เราไปลงเลเวลสิบครับ เพราะว่าเลเวลสิบเราจะได้แต่รูนฟ้า pure เลย แล้วก็เราอัพเนี่ย ให้เลเวลสิบให้หมด แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตของเกาหลีมันจะเปิดอีกสามขั้น ก็ให้เราถ้าเราอัพขั้นสิบครบหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถเก็บรูนเอาไปอัพขั้นต่อไปต่อได้นะครับ แต่ว่าต้องรอแผนนะฮี นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างครับ โดยที่ rune level เก้าเลเวลไปสิบเนี่ย มันจะติดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเพื่อนๆที่มันยังมีคำว่าล็อกอยู่อะ ที่มีอยู่สามล็อก ตอนนี้ของ patch เกาหลีมันปลดอีกสองล็อก เดี๋ยวเรามาดูอนาคตกันนะครับ อ่า แล้วนี่ก็คือดัน elixir ครับผม ก็อย่างที่บอกลงเลยว่า สิบ คุ้มสุดครับ เพราะว่าจะได้ exp และจำนวนของในที่เยอะที่สุด อ่า ยังไงก็เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจคร่าวๆของดันวิวัฒนาการแล้วนะครับ ว่าเราควรจะลงดันไหนให้คุ้มและยังไง อ่า อย่างพี่หมีเอาแอนิเมชันเอ่อรูปหมีอะครับมันเอ่อเอามาลงเนี่ยครับที่พูดอยู่ซ้ายล่างเนี่ย ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่ามันไม่ดีหรือไม่ work ไงก็กราบบอกด้วยนะครับ ฝากติชมได้นะครับ เอ่ออย่าลืมกดกดติดตามด้วยนะครับ ปิ๊ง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 ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับนี่